Allah, ไอ้เต้เธอไอ้เต้เธอ
อ๋อร้อยเตย
อ๋อเลยเต้ย
อ่าเนี่ยกูถึงแล้วนะ ไอ้ที่เขาเขียนป้ายเขาตะโกนอ่ะ
ตะเกิดไปไปไป
การทำงานที่ไม่มีวันสิ้นสุด โฟกัสกับมัน จนลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เต้เต้
การเดินทางในครั้งนี้ ผมโชคดีที่มีไกด์เขาเรียกว่าแบมะ พี่แกเป็นเจ้าถิ่นแหละ อยากได้อะไรขอแค่บอก พี่แกจัดการได้หมด ตำบลบาโหย ในความคิดก็คงจะเป็นแค่ตำบลเล็กๆตำบลหนึ่ง พอได้มาสัมผัสจริงๆแล้ว เป็นตำบลที่โคตรสวย เต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียว กล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า เป็นแหล่งโอโซนเบอร์ต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้ <laughs> นี่มันช่างภาพมือโปรชัดๆ นี่คงเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่โคตรจะสวย ข้างหน้าเป็นภูเขา ส่วนข้างล่างนะ จะมีลำธาร แถมยังมีต้นมะพร้าว เป็นอะไรที่โคตรจะ match กันมากๆเลย ทางคาดเดาเลยว่าหนทางข้างหน้าจะเจออะไรบ้าง แดดจ้าอยู่ดีๆ ฝนดันตกซะงั้นน่ะ <laughs> แต่ก็สนุกดี พอที่นี่อะนะ เขามีการทำผ้ามัดย้อมจากธรรมชาติด้วย ซึ่งลวดลายบนผ้าก็ทำมาจากใบไม้หลายๆชนิดที่เก็บมาในชุมชนนี่แหละ สบายดีริมคลอง เห็นไปมากแกว่าชอบมานั่งแช่เท้าตอนเย็นๆ พอได้มาเห็นกับตา บรรยากาศดูร่มรื่น เย็นสบาย มีทั้งสะพานแขวนไว้ถ่ายรูปเช็คอิน จะมาเดี่ยวหรือมาครอบครัว ที่นี่มีที่พักพร้อม เห็นน้ำแล้วอดใจไม่ไหวอ่ะ มาทั้งทีไม่ให้เล่นได้ไง ที่นี่นะเขามีการหุงข้าวแบบชาวบ้าน หรือที่เรียกกันว่าข้าวหลามใบยี่เหร่ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะหุงข้าวแบบนี้นะ แนะนำให้จองล่วงหน้า สองถึงสาม วัน จริงๆแล้วทางรีสอร์ทเขาก็จัดการหุงข้าวให้เรียบร้อยนะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย แต่งานนี้เบมาแกอยากโชว์ฝีมือ พอได้ลองกินแล้ว กล้าพูดเลยว่าเป็นข้าวที่กินเปล่าๆยังอร่อยเลย กลิ่นเตะจมูก รสชาติแตะลิ้น ทำให้สัมผัสถึงความหอมหวานของใบยี่เหร่
เออเต้ยเห็นได้ขึ้น
If I told you we can just run away, so come, my darling, let me help you. We can follow the sun and leave the rain for mm.
Mm-hmm. All the sidewalks and the highways, they will turn into dust.
เช้าวันใหม่ ผมคงไม่เสียเวลากับการนอน พร้อมที่จะออกเดินทางไปยังสถานที่ต่อไป และมุ่งหน้าไปยังชิวๆวังเรือ เขาว่ากันว่าที่นี่นะ ใครมาต้องได้กินผลไม้ฟรีทุกคน แต่ต้องมาให้ถูกฤดูนะ
ลูกใหญ่ๆฮะ
อ่า
จับจับโอเคแบบนี้ถูกต้องแล้ว กูอะไรก็
โอ้ ไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่แบบนั้น
เอาแบบไหนอ่ะ
นี่แบบนี้นี่
สอนเลยนะ
นี่
Aduh, aku nak kata dah.
นี่แบบนี้แบบนี้เวลาเราเราจับนะเราต้องจับแบบนี้
อ่ะ อ่า
ก็ฝั่งนี้ก็เป็นเป็นแบบนี้ ก็ให้มันพอดี
โอเคได้ได้
พอดีแบบนี้ เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจ
อ่ะโอเคอ่ะ
But I just wanna celebrate.
โอ
แบบนี้
้ ผ่าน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 ได้ได้ได้
แล้วก็เก็บ
'Cause it's a good day, good life. I just wanna celebrate all night.
เข้าไปล่องแก่งกันต่อ บอกเลยโคตรฟิน
I don't want it to stop. I feel invincible in every way. I'ma give it all I got. It may not be my birthday, but I just wanna celebrate. I just wanna celebrate. 'Cause it's a good day, good life. I just wanna
อุทยานแห่งชาติสันกาลาคีรี เป็นพื้นที่ safe zone ที่ดี สงบมาก เชื่อไหมว่าคนเราสามารถ control ความรู้สึกของเวลาให้ช้าและเร็วได้ ทั้งที่มีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การที่เราทำอะไรเดิมๆซ้ำๆไม่มีความสุข เวลามักจะเดินช้าเสมอ กลับกันเมื่อเราทำอะไรที่มีความสุข เพลิดเพลินกับมัน ถึงแม้ว่าเวลาจะนานแค่ไหน แต่ความรู้สึกจะผ่านไปเร็วอย่างมาก แค่คุณคิดที่จะออกเดินทางเพื่อไปเติมพลังให้ตัวเอง ปล่อยให้ธรรมชาติชาร์จแบตตัวคุณ แค่นี้คุณก็ชนะใจตัวเองแล้ว คนเรามักจะโหยหารูปธรรม จนลืมนามธรรมที่เรียกว่าความสุขทางใจ ที่นี่โหยหา บาโหย